สวัสดีครับ ผมนายอนุรักษ์ทรัพย์เมืองนะครับ วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่อง รีเลย์นะครับ เรื่องสัญลักษณ์ต่างๆ เรื่องรีเลย์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ารีเลย์จะทำหน้าที่อะไรบ้าง แล้วก็จะมีขั้วอะไรบ้างนะครับ พอจะทราบกันไหมครับว่ารีเลย์เขามีขั้วอะไรบ้างครับ ถ้ายังไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวจะได้รู้นะครับมีขั้วอะไรบ้าง ก็จะมีขั้ว85นะครับ ขั้ว85ขั้ว85หนึ่งขั้วนะครับ นี่ก็จะเป็นขั้ว85ขั้ว86นะครับ87นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้ว30นะครับ85นี่ก็คือจะเป็นไฟเข้ามานะครับ เข้ามาผ่านขดลวด เข้ามาผ่านขดลวด ผ่าน86ลงกาวนะครับ ตัวนี้และตัวนี้จะเป็นขั้ว30นะครับขั้ว30ก็จะเป็นขั้วไฟแช่เอาไว้นะครับขั้ว87ก็จะเป็นขั้วใช้งาน หลักการทำงานมันก็คือขั้ว85ไฟเข้ามานะครับ ผ่านขดลวด แล้วก็ผ่าน86ลงกาวทำให้เกิดอำนาจแม่เหล็กนะครับ ดึงทำให้เกิดอำนาจแม่เหล็กขึ้นแล้วเลยดึงขั้ว87ตรงนี้นะครับ ให้มาสัมผัสกับขั้ว30นะครับทำให้ไฟผ่านขั้ว87มาใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรีเลย์ แบบ ปกติเปิดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรีเลย์แบบปกติปิดบ้างนะครับรีเลย์แบบปกติปิดนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกัน85 86 87 30นะครับ อันนี้จะเป็นแบบปกติปิดนะครับ นี่จะเป็นแบบปกติเปิด นะครับ ถ้าเป็นปกติปิดนี่ พอเวลาขดลวดทำงานเกิดอำนาจแม่เหล็กขึ้นมา ตัวนี้ จะเป็นตัว ปล่อยออกจากขั้ว30นะครับ จะเด้งออกจาก ขั้ว30นะครับ อันนี้จะเป็นแบบปกติปิดเป็นแบบปกติเปิดนะครับ ต่อไปเราจะมาดูรีเลย์แบบ2ทางนะครับรีเลย์แบบ2ทางนะครับ นะครับอันนี้เป็นรีเลย์แบบ2ทางนะครับ อันนี้ก็จะเป็น85เหมือนกันนะครับขั้วลงกาว85 86นะครับ อันนี้จะเป็น87นะครับ ส่วนอีกขั้วนึงที่เพิ่มขึ้นมาก็คือจะเป็น 87A นะครับ เป็น 87A นะครับ นี่จะเป็นขั้ว30นะครับ 87A พอเวลาหลักการทำงานของมันก็คือถ้าตอนแรกไฟเข้ามาขั้วที่8เข้าขั้ว85ลงกาวที่ขั้ว86ทำให้เกิดอำนาจแม่เหล็กนะครับ ตอนแรก จะขั้ว30กับขั้ว 87A จะต่อกันอยู่ ถ้าพอเวลาตัดไฟจากขั้ว85ออกไม่ให้ไฟเข้าขั้ว85 86ก็จะไม่ได้ลงกาวนะครับ ก็ไม่เกิดอำนาจสนามแม่เหล็ก พอเวลาไม่เกิดอำนาจแม่เหล็กนะครับขั้วตัวที่ไปต่อ87นะครับ จะเด้งมาต่อ87ขั้วที่ต่อไป 87A อยู่นะครับ จะเด้งกลับมาต่อที่87นะครับ พอเวลามันจะสลับการทำงานกันนะครับ ระหว่างขั้ว 87A กับขั้ว87นะครับ ถ้าปล่อยให้ไฟผ่านขดลวดลงกาวปุ๊บ ตัว30กับ87มันจะต่อกันอยู่ แต่ถ้าเมื่อเราตัดไฟไม่ให้ไฟผ่านขั้ว85อีตรงขั้ว30ที่ต่อกับ 87A มันจะเด้งกลับมาต่อกับ87ธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรีเลย์แบบ2ทางนะครับ เดี๋ยวมาดูสัญลักษณ์ต่อไปแล้วกันนะครับ สัญลักษณ์ต่อไปก็คือ ทราบกันไหมครับ ตัวนี้คือตัวอะไรครับ ตัวนี้คือสัญลักษณ์ของ ความต้านทานนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของความต้านทานนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของความต้านทาน เป็นอุปกรณ์ทางไฟฟ้านะครับ ซึ่งมีค่าความต้านทานคงที่นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ ความต้านทานคงที่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปก็น่าจะเป็นสวิตช์ปกตินะครับ แบบปกติเปิด สวิตช์แบบปกติเปิดนะครับ สวิตช์แบบปกติเปิดนะครับ อันนี้คือสวิตช์แบบปกติเปิดนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์แบบปกติเปิด จะทำหน้าที่เปิดและปิดวงจรนะครับ สวิตช์ตัวนี้ปกติเปิด ปกติเปิดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสวิตช์แบบปกติปิดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบปกติปิดนะครับ นะฮะได้รู้กันไปแล้วนะครับว่ามีสวิตช์แบบปกติเปิดปกติปิดรีเลย์ก็จะมีแบบปกติเปิดแบบปกติปิดนะครับ แล้วก็จะมีแบบเป็น2ทางก็จะมี 87A เข้ามาด้วยนะครับ ก็หลักการทำงานมันก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็จะเป็นเหมือนสวิตช์เหมือนกันนะครับรีเลย์ก็เป็นสวิตช์ตัวนึงเหมือนกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกชิ้นหนึ่งแล้วกันนะครับ อีกสัญลักษณ์นึงสัญลักษณ์นี้ก็คือสวิตช์2ทางนะครับ สวิตช์2ทางนะครับตัวนี้ นี่นะครับสวิตช์2ทาง สัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์ของสวิตช์2ทางนะครับ สวิตช์2ทางนี้จะเป็นสวิตช์ที่ยอมให้กระแสไหลผ่านหน้าสัมผัสชุดใดชุดหนึ่งได้ตลอดเวลานะครับก็ถ้าสมมติเราบิดสวิตช์กุญแจเหมือนกับเป็นสวิตช์กุญแจนะครับ อย่างเช่นเป็นสวิตช์ไฟสูงไฟต่ำก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อย่างเช่นเราบิดขึ้นไปอย่างนี้นะครับบิดขึ้นไปปุ๊บมันก็จะไปแต กับตัวนี้อยู่นะครับ แล้วก็จะมาแตะกับตัวนี้อยู่นะครับ แตะกับตัวบนนี่นะครับ แล้วถ้าสมมติเราปิดลงมาข้างล่าง ตัวนี้ก็จะเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ก็อย่างเช่นที่ผมบอกว่าถ้าเป็นไฟสูงไฟต่ำหรือไม่ก็เป็นไฟหรี่หรือเป็นไฟเบรกก็ได้นะครับ ถ้าอย่างเช่น ตัวนี้มาแตะอยู่กับตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับมาแตะอยู่กับขั้วบนก่อนนะครับขั้วบนนี้ก็ถ้าสมมุติ เป็นไฟต่ำนะครับ ไฟต่ำเป็นไฟต่ำพอเวลาเราอยากจะปรับไปเปลี่ยนเป็นไฟสูงนะครับ เปลี่ยนเป็นไฟสูงเราก็บิดสวิตช์ลงมาขั้วตรงนี้ก็จะมาแตะกับขั้วที่ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟสูงแล้วนะครับ ก็หลักการทำงานมันก็ง่ายๆนะครับ สัญลักษณ์ต่างๆ ก็พอจะจำได้นะครับ มันก็ไม่ยากนะครับ ถ้าไงวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมาสอนเกี่ยวกับพวกการต่อสายไฟอะไรต่างๆนะครับ ถ้าวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ